นี่ครับ
ถ้ามาตามแบบนี้ไม่หลงหรอก สวัสดีครับ
นักข่าวจะร่วมลงปลูกหน่อยไหม
นายก ผมอย่างข้าวอยู่ท้องสามลุม นายกลงไปปู โอ้ต้องหาไอ้12 สิงหา
ตัด
ตัดว่าตัดเลยป่ะ
ตบแรงอ่ะตบแรงแล้ว
บรรยายนะด้วย
สัก4 วัน ลงปุ๋ยได้นะครับ เราจะตัด
อุ้ย110 ไร่16
ต่อเดือน
ต่อเดือนละรายละ
150 ไร่
เฉลี่ยรายหนึ่งเกือบได้ราย
เจ้านะ
ครับหักแล้วได้เฉลี่ยเดือน6
แปลงนา
เปลี่ยนบริบทใหม่จากนาข้าวมาเป็นนาผักบุ้ง สุดยอดเลยเก่งมาก ไปมามันเดียวกับหลักเดี๋ยวกับตัวหน้า ปูไฟปูไฟ
ไปตรงวันนี้ เมื่อกี้เผือกเศรษฐกิจตอนนี้คนได้แล้ว
แต่แท็กของจริง
เดี๋ยวนี้ต้องถือว่าเป็นเกษตรกรผู้มั่งคั่งแล้วไม่ใช่เกษตรกรผู้ยากจนแล้วนะครับ ด้วยการ สร้างบริบทใหม่เปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานใหม่
สักครู่นะคะหลังจากที่ท่านประธานได้เยี่ยมชมแปลงนาผักบุ้งแล้วนะคะประกวดแข่งขันนะคะลำดับที่หนึ่งคุณบัลลังก์คุณรุ่งนะคะขอให้ทั้งหกท่านนะคะมาอยู่ณจุดที่ คุณด้วงคุณธนวินเรืองศรีคุณหมูบาเกียรติบัตรพร้อมกับของรางวัลจากท่านประธานณบริเวณเต็นท์แห่งนี้นะคะคุณทองพันธ์คุณด้วงคุณทองศรีปานพิมพ์และคุณสวย ในขณะนี้นะคะท่านประธานได้เดินกลับพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอให้มารวมตัวกันบริเวณการประกวดในครั้งนี้นะคะ
ช่วยเสียบ
กลับเข้าสู่บริเวณงานแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านนะคะที่บริเวณ